ฮายสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีน้ำเงิน เรากำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อขึ้นรถไฟ ตู้นอนนะคะไปเชียงใหม่
สถานีภาษีเจริญ
เช่ามอเตอร์ไซค์
เราจะ
ภาษีเจริญ
ขี่ที่ ไปรถไฟตู้นอนคันที่สิบเอ็ด คันล่างหลังสุดเลย นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ป่ะขึ้นทางนู้นเหรออ๋อ โอ้ บ่ายสองสิบห้าถึงนู่นตีสี่กว่าๆนะครับ
ข้างไหนอ่ะ
คัน ตู้ที่เท่าไหร่
แอร์เย็นดีเนาะ เลขที่
ที่สิบห้า
โอ้ยสิบห้าห้าอยู่ไหน
จ้ะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
สิบห้าสิบหกว่า
สิบห้าอยู่ไหนวะ นี่เว้ยอึ้ง นี่
อ๋อ
เอาของกินออกมากัน แล้วเราก็มาถึงเชียงใหม่นะคะตีห้ากว่าๆดีเลย์ไปเกือบชั่วโมงรถไฟไทย น่ารักอย่างนี้แหละ เชียงใหม่เขาดาวนะ เขาไปแล้ว มาถึงตอนเช้า
นี่คือประตูท่าแพ ตอนนี้เวลาจะหกโมงแล้วหกโมงย่าง อ๋อหกโมงกว่าแล้วยังมืดอยู่เลย
ท่าแพ ไป
หาที่พักกันก่อน ออกประตูท่าแพแล้ว
คนน้อยมากเลย
เรามาหลังปีใหม่คนกลับไปหมดแล้ว
ดีแล้ว
เดี๋ยววันนี้ช่วงสายๆเราก็จะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์กัน ช่วงบ่ายๆเพื่อนเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเชียงดาวเพื่อร่วมทริปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Go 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 พวกเราก็ออกเดินทางจากเชียงใหม่โดยเป้าหมายแรกก็คืออุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วช่องแคบเขาขาดผาจูบกัน ณอุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดนะครับ คำว่าออบเป็นภาษาท้องถิ่นแปลว่าช่องแคบครับส่วนหลวงก็แปลว่าใหญ่เมื่อรวมกันแล้วออบหลวงก็แปลว่าช่องแคบหินขนาดใหญ่นั่นเองครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติออบหลวงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งห่างจากตัวเชียงใหม่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อนและก็สูงชันนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มีแหล่งน้ำหลักๆก็คือแม่น้ำแม่แจ่ม วันที่เรามานี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับ เต็นท์ก็มีไม่มากนักนะครับ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติออบหลวงนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนเป็นเทือกเขายาวในแนวเหนือและใต้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาธงชัย มีแม่น้ำแม่แจ่มเป็นแม่น้ำสายใหญ่กั้นกลางแบ่งอาณาเขตระหว่างอำเภอฮอดกับอำเภอจอมทองของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สภาพโดยทั่วไปก็เป็นป่าต้นน้ำมีลำห้วยหลายสายไหลลงแม่น้ำแม่แจ่ม แล้วก็มีโขดหินขนาดน้อยใหญ่มากมายเลยล่ะครับ น้ำลึกประมาณสองเมตรไม่เหมาะแก่การลงไปเล่นนะครับอันตรายมาก เพราะน้ำไหลเชี่ยวมากครับ
เดี๋ยวเราพาไปชมเต็นท์ดีไหมครับ ว่าเต็นท์สวยขนาดไหนนะครับ
เต็นท์ของเพื่อน
อันนี้เจ้าของเต็นท์นะครับเจ้าของเต็นท์คุณไปขโมยเต็นท์มาวะเนี่ย คุณ
ไม่ใช่ค่ะ
คุณทำให้เพื่อนต้องมึนกับการกางเต็นท์คุณมากนะ
อันนี้เป็น
เนี่ยนะเต็นท์เล็กขนาดนี้ยังจะชวนเขามานอนด้วยดู
ใครว่างก็มา
Sparrow ทู
ใครว่างก็มา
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 เปิดรับ
เราใช้เวลากางเต็นท์นี้นะประมาณ
เปิดรับสมัครโอ้โห
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงได้ละ
อาจจะเกินนะครับ
เหงื่อตกไปหลายรอบ
เจ้าของเต็นท์เนี่ยไม่เคยกางเลยนะครับ
สิบปี
สิบปีกางหนึ่งทีนะครับ
ซื้อจากต่างประเทศ
ของประเทศอะไรอะแม่ม เยอรมนีนะครับแต่ข้อดีของเต็นท์นี้คือน้ำหนักเบา แล้วก็ทน
กันฝนกันลมกัน
กันฝนกันลมกันหิมะ
กันหนาวได้มาก
กันหนาวกันน้ำค้าง
กันหนาวดีมากเลยนะไม่เหมาะกับเมืองไทย เพราะว่าคุณเข้าไปแล้วเหงื่อจะแตก
เออจริง
ร้อนตับเล็บ
เคยแล้ว เคยแล้ว นี่มีกลางคืนเปิดหน้าต่างออกมา
แต่เบา
ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ แม่น้ำแม่แจ่มนี้มีน้ำสูงมากนะครับ เพราะมีน้ำป่าไหลหลาก เห็นต้นไม้ที่มันเอียงลู่ไปตามน้ำนั่นไหมครับ นั่นแหละครับ เพราะถูกน้ำป่าพัดจนต้นไม้เอียงลู่ไปเลย แสดงว่าน้ำเยอะมากและก็ไหลแรงมากนะครับ เห็นเศษกิ่งไม้เศษสวะที่อยู่บนคบไม้นี่ไหมครับ มันไหลมาตามน้ำนะครับ ไม่ได้มีคนเอาขึ้นไปเหน็บไว้แต่อย่างใด แสดงว่าน้ำท่วมสูงมากๆเลยล่ะครับ ส่วนใหญ่ช่วงหน้าน้ำอุทยานมักจะปิดครับ ที่หน้าอุทยานก็จะมีร้านอาหารนะครับ เย็นนี้เราก็จะมาฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารหน้าอุทยานนี่แหละครับ รสชาติใช้ได้เลยล่ะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เดี๋ยว
เช้านี้เราก็ตื่นขึ้นมาก็มีกาแฟ หอมสดชื่นนะฮะ ไม่รู้ใครชงไว้ให้ใจดีใจดี เราก็มีกาน้ำร้อน นี่นะครับ แบบกระทัดรัดมา แล้วก็มีชา ออร์แกนิกทำเองก็ขนม ตามอัตภาพ มาแล้วเพื่อนเรา ไปกินกาแฟมา มานั่งมานั่งมานั่งกัน ไปไหนมาแม่
มาจากเยอรมัน
อันนี้ชาอะไรครับเนี่ย ดอก
อันนี้ชาเยอรมันนะ มาจากเยอรมันชาอะไร
herb เป็น herb อะ
เป็น herb herb
อ๋อชาสมุนไพร
ออริกาโนมี
ออริกาโน
ไทม์
อันนั้นมันอาหารอิตาลีป่ะออริกาโน
<laughs>
อันนี้มีอันนี้ทำเองใช่ไหมดอกเก๊กฮวย
ตอนหน้าหนาว อันนี้แม่ทำอันนี้คุณแม่
อ๋อชาดอก
กินแล้
ทำ
เก๊กฮวย
วจะหายเก๊กซิม
<laughs>
<laughs> ใครกุ้มใจอะกินเก๊กฮวย อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น green tea ค่ะ
green tea ทำไงทำเองเหรอ
ชาเขียวชาเขียวกินทีใช่ไหม
ใช่ตอนเช้าอ่ะ
อ่ะชงชงชงอยากกินอะไรชงเลย
อ่ะชงเลย
เอาอะไรอ่ะ
เอากินทีก็ได้
กินสิ
ผมยิ้มอยากลองอันเนี้ยเยอรมันเนี่ยเยอรมันเชฟเพิร์ด
เอาที ทีละอย่างทีละอย่าง ทีละอย่างไม่ไม่กินทีละอย่างอยู่หลายวัน
อ๋อกินอะไรอย่างอ๋อตุหลายวันจะหมดใช่ไหมก็มาสามคนมาแค่เนี้ยนะสงสัยจะกินได้สองวันหมดล้อเล่น
ก็กินที่อื่นบ้างก็ได้แล้วนี่เอามาแบบว่า
กุ๊กกุ๊กกิ๊บกิ๊บแปลว่าอะไรอ่ะกุ๊กกิ๊บกิ๊บแบบแปลว่าอะไรนะ
เอามาแบบว่าไม่นี่ไง
อะไรนะ
ไม่ต้องอุ้ยระวัง
ตีตีฉิงซิ่งทั่วโลก
เออชอบว่ะอันนี้ ดีสิ
ยังไม่ได้ตีเลยแม่ฉันไม่ชอบเล่นดนตรีไทย
ครับ เฮ้ย เสียเออว่ะเที่ยว
ฉันชอบเล่นดนตรีสากลเข้าใจ
เป็นดาว
อ๋อตีชิงอ่ะเฮ้ยไม่ไปตีกับเขาบ้างอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ฉันชอบผู้ชาย
เธอขาดชิงเหรอ
ฉันชอบผู้ชาย
อ๋อฉันก็ชอบผู้ชายถึงแม้ฉันจะดูเหมือนผู้ชายแต่ฉันก็ชอบผู้ชาย
เอาละนี่พอชอบผู้ชายเลย แรง เป็นตัวประกอบอยู่แล้วอ่ะ
เออผู้ชายคนนี้มาเป็นตัวประกอบ ของเราอะตัวจริง
ดารานำฝ่ายดารานำฝ่ายหญิงชื่อน้องแหม่มนะครับน้องแหม่มอยู่ที่
เชียงดาวค่ะ
เชียงดาว ทำอะไรอยู่ขายขนมเค้ก
เบเกอรี่ค่ะ
ทำเบเกอรี่ขายค่ะเบเกอรี่ไม่ใช่ขี้ๆแบบว่าทั่วๆไปบ้านๆนะคะเบเกอรี่แบบอัป
ฮะ เออเบเกอรี่ขาย
แพง
เกรดแบบ
ใช่
แพง
อร่อยมากอร่อยมาก
คือคือคุณภาพ
ขายไม่ค่อยดีเพราะแพง
<laughs> อร่อยมากใครได้ชิม
ทุกอย่างเกรด A ค่ะแต่คนทำเกรด
ใคร
C
เออถ้าใครได้กินแล้วจะจำติดใจ
เพราะว่า แพง ไม่ใช่
<laughs>
เพราะว่าอร่อยคุณภาพดีออร์แกนิกทั้งนั้นเลย
อ๋อ ใช่ คำแรกติดใจ
คำต่อไปติดเตียง
ติดเตียง
บ้านะคะ
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะครับปอติ๊กตึงยืนรอ
เสียหายหมดเลยพูดดี
เลยมาพูดเล่นพูดเล่น
เชียงดาวมาเทนเบเกอรี่
อร่อยมากใครไปเชียงดาว
เออเชียงดาวเมาเทนเบเกอรี่นะคะ
อ่าใครไปเชียงดาวไปอุดหนุนได้รับรองอร่อยแน่นอนครับ
ค่ะไม่โกหก
จริงเหรอนี่จะลงคลิปจริงเหรอ อาย
อายจะไปนะ สวัสดีจ้า เรากำลังจะไปชม
จุดชมวิว
จุดชมวิวเส้นทางศึกษาธรรมชาติก่อนประวัติศาสตร์
ที่อุทยาน
เหมือนได้กลับมาบ้านเก่าเลย
<laughs> ประวัติศาสตร์ใช่ไหม
บ้านก่อนประวัติศาสตร์
มนุษย์ยุทธ อ๋อก่อนประวัติศาสตร์
ไปเที่ยวไหนคะจะไปที่จุดคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ
จะเลย
ไปเดินรอบเลยไหมคะ
แนะนำให้เลยค่ะจะ
อ๋อค่ะ
อืม
ไม่หลงค่ะ
อ๋อไม่ลงนะฮะ
ค่ะเดินรอบก็
ค่ะ ถ้าหลงเจ้าหน้าที่จะไปตามเอาค่ะ
กิโลครึ่งนะคะชั่วโมงครึ่งใช่ค่ะเพราะว่าข้างบนนี้เขาเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
เดินรอบ
เขาจะมีผาจูบกันประมาณร้อยห้าสิบเมตรค่ะประธานก็รอบน้ำหนักมีดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์หลุมฝังศพหินจะมีผ้าเขียนโบราณที่มีอายุประมาณหนึ่งหมื่นสองพันปีนะ
อ๋อใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนญี่ปุ่นเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมีกี่มีกี่สีฮะ
แดงสีส้ม สีสาม
อ๋อสามสีญี่ปุ่นมีเจ็ดสีโอ้ยล้อเล่น <laughs> ไม่เคย
เขาไม่บอกค่ะตรงที่เป็น
แล้วเจ้าหน้าที่เดินครบยัง
เขาล่องไม้มา
เดินครบแล้วค่ะ
โอ้ใช้เวลากี่ชั่วโมง
โดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้รถมันไม่มี
ก็ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ
เหรอชั่วโมงครึ่งสำหรับคนหุ่นดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันแล้วแต่
แล้วอย่างเงี้ยน่าจะสองชั่วโมง
หุ่นอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วแต่ระยะเวลาที่เราเดินจริงๆหนูพาเข้าไป
นี่หนูจะให้ดูภาพ
แต่เดี๋ยวไปที่อื่นต่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปแค่ไหน แล้วแต่กำลัง ว้าว โอ้ย สวยจังเลย สวยจังเลย You are beautiful. Who told you that?
Nobody.
No, yourself. Yeah. We we have
แค่มั่นใจ
we have to appreciate ourselves
Yes.
no matter.
Everybody be everybody beautiful
Yeah, everybody.
in their way.
นี่คือผาจูบกันใช่ไหม เนี่ยเนี่ย รูปจูบกันน่ะ ใช่ผาจูบกันนี่ไงหน้าจูบกันอยู่ ผาจูบกัน ข้างบนมีสะพาน
ขวามือเป็นอำเภอฮอด ซ้ายมือเป็นอำเภอจอมทอง
แล้วเราก็ถึงสะพานข้ามดาว สวยมากเลยนะครับดู นี่ลำน้ำแม่แจ่ม
อ๋อเขาต้องทำนี้ก่อน นี่นำสงสัยว่าเขาทำสะพาน
เก่งเนาะ
โอ้
เออไม่ไม่หมายถึงว่า
เขาทำได้ไง
เป็นช่องเขาแคบๆขาด
เขาจะต้องอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเขาจะต้องอยู่ตรงนั้นด้วย
มันขาดเพราะอะไรไม่รู้น้ำมันซ้อป่ะ
น่าจะ มัน ก็นึกก่อนประวัติ
น้ำโต๊ะ
น่าจะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
น้ำซ้อจนเป็นเขาขาดเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วมาพูด
ไอ้ตรงนี้ที่ว่า จูบกันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เห็นมองทางนู้นเห็นเป็นจูบกันอยู่ครับ
อันนี้น้ำซ้อ น้ำซ้อจนเขาแยกกันเลยขาดจากกันแล้วก็กลายเป็นรูปคนจูบกันต้องดูจากมุมนู้น
เขาขาดอ่าเขาแยกกัน
จะเห็นว่ามัน
อ๋อ ฝั่งที่เรามานั้นเป็นอำเภอฮอด แล้วนี่เรากำลังข้ามไปที่อำเภอจอมทอง <laughs> สะพานข้ามจังหวัด เอ้ยข้ามอำเภอ นี่คืออำเภอจอมทอง
อันนี้ คือมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์อันนี้คือดินแดน นี่นี่คนนี้มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
และแล้วเราก็เข้าสู่ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์เราเห็นแล้วนะครับ มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์สองคน กำลังเดินอยู่
The land of history
ตัวเอง
The land of prehistoric humans
แบบว่าอ่านป้ายตัวเอง แล้วชอบตรงนั้น
อันนี้มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์สองคน อันนี้คือหลุมฝังศพมนุษย์โบราณสภาพเขียนสีโบราณซึ่งกำลังจะพาไปชม อันนี้น่าจะมีอายุหนึ่งพันปี ก่อนประวัติศาสตร์
หลุมฝังศพ
สมัยโลหะตอนปลายสำริด หลุมฝังศพสุสานมนุษย์โบราณดูนี่
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไงหลุมฝังศพ
นี่เขากั้นไว้นะ นี่คือหลุมฝังศพ
นี่โบราณ
นี่ไงหลุม
จริงเหรอ
ที่เขารู้เพราะว่าเขามีฟอสซิล
อ๋อ
อ๋อ
เขาสำรวจฟอสซิลกระดูกมนุษย์อะไรพวกนี้ไง
อ๋อ
มีอะไรอยู่
แล้วเขาก็เจอ ไอ้ศพที่ฝังที่เขาเจอเนี่ยเป็นเพศหญิงนะหนึ่งโครงนะสภาพไม่สมบูรณ์แต่เหลือฟันนะสามสิบสองซี่
อ๋อ
โอ้ฝันอยู่ครบ
กระดูกแขนขาส่วนกะโหลกศีรษะและกระดูกส่วนลำตัวผุก่อนถูกน้ำเซาะพัดพาไปหมดเลย
อืม
แล้วโครงกระดูกอะถูกฝังในท่านอนหงายแขนแนบลำตัวนะข้อมือซ้ายสวมสวมแหวนสำริดเก้าวงเนี่ย
อือหือ
กำไลเปลือกหอยทะเลหนึ่งวงโอ้โหสวมหมดทุกนิ้วเลยสิบนิ้ว
อืม
ที่ข้อมือขวาสวมแหวนสำริดห้าวงกำไลเปลือกหอยทะเลหนึ่งวง ส่วนที่คอเนี่ยสวมสร้อยลูกปัดเปลือกหอยและหินคาร์นิเลียนหินคาร์นิเลียนนี่ออกจะสีส้มๆนะ บริเวณขาช่วงล่างมีภาชนะดินเผาใส่ไว้ห้าใบ ส่วนใหญ่ถูกทุบแตกและโรยไว้บนพื้นหลุมฝังศพใส่ไว้ข้างๆศพ ตรงบริเวณกลางลำตัวพบกำไลสำริดหักและม้วนงออยู่สองวงวางอยู่ด้วย หลุมฝังศพและโครงกระดูกนี้เป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในภาคเหนือตอนบนของไทย ตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่
แล้วว่าจริงๆแล้วที่นี่มันอาจจะเป็นทะเลมาก่อนถูกป่ะ
นี่ ดูนี่ภาพจำลองอ่ะ
ที่นี้
ใช่ น่าจะเป็น
เราว่าทะเลมาก่อนแล้วก็น้ำก็
น่าใช่
นี่ไป
อาจจะ โลกเปลี่ยนแกนอะไรอย่างนี้
อืม
กลายมาเป็นเขา
อีกยุคต่อไปมันก็จะมีพวกเราตายไปก็มียุคใหม่
อืม ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมด
มันก็วนอย่างเงี้ยแต่ว่ามนุษย์
อืม
มันเป็นวัฏจักร
เท่านั้นที่กังวลมันเป็นกังวล
กังวลจริงๆมันเป็น
สงครามเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่ว่า
เออ มนุษย์ฟาดฟันทำร้ายกันเอง
มันอยู่ใน มันอยู่ในยุคเราที่เราต้องแบบ
ใช่
ก็เปลี่ยน
อืม
ไม่ก็เหมือนใหม่
ข้างหน้าก็จะไปเห็นหินแกรนิตกับดินโป่งนะครับ ตรงนี้
แล้วใบไม้จะผลิ
อ๋อหน้านี้ใบไม้จะเปลี่ยนสีดูมีสามสี สีน้ำตาลแดงสีส้มสีเขียวสีเหลืองโหหลายสีอยู่นะ spring summer เหรอ อ๋อสปริงเฉยๆไม่ summer
ที่บ้านเราอะชอบใช้หินแบนๆแบนๆตั้ง แต่ว่าที่นี่ เออดูมุมนี้พี่มาดูมุมนี้
นี่คือหินแกรนิต หินแร่โบราณหินแกรนิตก้อนใหญ่ๆเนี้ย อ๋อหินแกรนิตเป็นหินแร่โบราณ ที่นี่จะพบเป็นจำนวนมากเลย หินแกรนิตนะครับ เอ่อตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะ นำไปทำเป็นขวานเครื่องมือล่าสัตว์อาวุธประจำตัว เราก็มาถึงแล้วภาพเขียนโบราณ
Rock painting นี่รูปแรกเลย รูปแรกเลย
เป็นรูปอะไรรูปอะไรไหน
ไม่รู้เนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ตัวหนึ่ง
อ๋อ เหมือนปลา
อ่า
เหมือนปลาโลมา
นี่ นี่ครับ ภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์
ไหน เป็นรูปอะไรเห็นไหม
นี่ ช้าง นี่ลูกช้าง ช้าง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จริงเหรอ
เนี่ยลูกช้าง
ดูไงเป็นช้างวะ
นี่
เนี่ยขาช้างคลิป
ช้าง
อ๋อ
อาจจะช้างตกมาตายก็ได้
ช้างนี่ช้างตายแล้ว นี่ช้าง
ผาช้าง จิตรกรรมโบราณ
มีตัวช้างด้วยนี่ไง สมัยก่อนคนล่าสัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเป็นเนี่ยเป็นสัตว์
ช้าง
แล้วคน
ในมีมีไดโนเสาร์เลยไดโนเสาร์
ไหนวะ
นั่นน่ะตัวนั้น
ไหนวะ
เนี่ย
น่าเออไดโนเสาร์
ใช่ป่ะ
น่าจะ
ไดโซทอรัส
เหมือนเป็ด
ปะ
อ๋อหัวช้างหัวหรือหางช้างมันเหมือนหางช้างนะ
อันนี้หาง
อ๋อหาง
อันนี้ตัวอันนี้ตัว
อันนี้คนอืม
อันนี้เป็นกวางอันนี้เป็นคนนั่งกวาง
อืม
อุ้ยนั่น
นี่ตัวอะไรเนี่ย
นั่นน่ะอึ้ง
อันนี้เป็นสัตว์ผสมอันนี้ผสม
ผาช้างอืม
นกกับคนผสม
ผาช้างอ๋ออ๋อนี่ไงเห็นหางช้างแล้ว นี่ไงดูตั้งนานว่ามันเป็นช้างตรงไหนอ๋อหางช้าง
แล้วไม่ แล้วต้องไป
เขาน่าจะเอาหินมาขูดขูดนะมาเขียนเขียนขูดขูดไม่ได้ภาพสีเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็วิวอย่างเงี้ย เฮ้ยถ่ายถ่ายป้ายตรงนี้ก่อน
มันอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรต้นไม้มันสูง
แต่ถ้าขึ้นไปบนยอดมันจะเห็นหมดเลยเพราะมันเป็น
อ๋อจริงเหรอมันเป็น
มันมันเป็นหิน
แต่ไม่มีอะไรมันเป็นลาน
เออไม่เป็นไร
ก็มองลงมาก็นั้น
ใส่กับป้ายตลอด
อันนี้คือดินโป่งนะครับ อ๋อเป็นดินโป่งที่สัตว์มากินพวกช้างพวกม้า เป็น คือธาตุจำพวกเกลือแร่ชนิดหนึ่งอ่ะเกิดจากการรวมตัวของหน้าดิน ที่ถูกชะล้างรวมตัวกันโดยน้ำที่ไหลซึม ภัตตาคารอาหารสัตว์ดินโป่งภัตตาคารอาหารสัตว์นะครับ มันจะเป็นเกลือแร่บางทีมันออกเปรี้ยวๆเค็มๆมันจะมีรสอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับ แมมเราจะไปไหนต่อนี่
เราจะไปเออบ่อหลวงค่ะ
บ่อหลวงไกลจากนี่กี่โลอ่ะ
สวนสวนบ่อหลวงประมาณยี่สิบกว่าโลค่ะ
ยี่สิบกว่าโลจากออบหลวงนะ
อืม
เราก็กลับไปเก็บเต็นท์ดีกว่า น้ำท่าเราไม่ต้องอาบแล้วแม่ม
หากเพื่อนๆ ชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ